ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ผมจะให้ชมเปตองคู่ตัดนรกครับ ความหมายของตัดนรกก็คือใครแพ้ก็ตกรอบครับ ใครชนะก็เข้ารอบต่อครับ เพราะว่าสายนี้3ทีมมี ทีมเข้ารอบไปแล้ว1ทีม ตีหวานครับลูกนี้ จะให้ดูนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบ ตามลุงเอียงไป
ตีลูกนั้นกูไปโดนลูกนั้น ตีลูกนี้ม้วนเป้าไปหาทางนู้น
ป๊อก ลูกนี้เข้าเปลี่ยน นี้เหมือนจะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนมือตีแล้วครับให้พ่อตีละ ป๊อกโอ้ตีไม่โดนครับลูกนี้ตีหลุย ลูกนี้จะตีอีกลูกหนึ่งป๊อก ตีจอดสไลด์จอดสวย จะดู น้องคนนี้ตีไม่รู้จักชื่อน้องเปตองครับผมขอโทษด้วย ทีมอะไรทีมอะไรไม่รู้เลยตีหลุยครับลูกนี้เคยเห็นตีแล้วครับที่ฟ้าคามคนนี้ตีดีมาก ตอนนั้นเราเล่นให้กับทีมทานตะวัน3อุ้ยเข้าเปลี่ยน ต้องตี พ่อคุม2โอ้ยตัวเล็กยังเหลือ2ลูกด้วย
ผมยังไม่ได้วัดเลย
ตรงนี้ตีครับ ปัก ตีหวาน ดูลูกตีครับ ป๊อก ตีโดนลูกเลย เข้าโอ้เข้าดีด้วยเข้าดีด้วยเข้าดีด้วย
10 เมตรอย่างเดียว อย่างนี้ให้เราจับแก่นใช่ไหม
<laughs> นั่นก็ถือห่วงมา <laughs> พอๆกันเลย ก็ระบบการแข่งขันถ้าเขาหยวนๆกันแบบนี้ก็จริงๆแล้วผิดนะครับถ้าหยิบเหมือนกันเสียไปแล้วแต่เขาแข่งกันในกลุ่มพวกเพื่อนเขาก็ หยวนๆกันประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเป็นแข่งกันเป็นทางการจริงๆเนี่ย ลูกอย่างนี้โดน <laughs> อันนี้เป็นหัวที่2ครับ
ก็ดู2ลูกไปข้ามหัว
ลูกนี้เปตองเข้าดีมาก
ตั้งแต่เมื่อกี้
ก็ให้น้องเขาเข้าครับดูน้องเขาเข้ามาดี โอ้หลุดหน่อยนึงครับ อีพ่อต้องตีแล้วครับลูกนี้
ไม่ลูกแรก
โอ้ให้เข้าลูกหนึ่งไม่ตีครับ เข้ามาอีกลูก ดูเขา อุ้ยเข้าเปลี่ยนครับเปลี่ยน อันนี้เป็นหัวที่3ครับ หัวที่2ตีรถเปล่าครับตีจันออกกติกาของโอเพ่นเขาจะไม่เสียแต้ม น้องเขาจะเข้ามาดูลูกเข้าป๊บโอ้ปั่นลูกดีมาก เก่งกว่าผม10ขุม100ขุมเลยอ่ะเด็ก มีพรสวรรค์ดีมาก ปล่อยลูกมาปั้งโอ้จอดครับลูกนี้ สวย เท่ากับเล่น7ลูกแล้วตอนนี้ อีกฝ่ายก็จะตีครับตีไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามี2อู้เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนครับดูได้เลย ต้องตีอีกลูกหนึ่งพี่ก็ตีจอดเหมือนกันลูกนี้ปั้ง2แต้ม เหมือนจะตีไล่เลยครับนี่ไม่เข้าเลย ตีลูกล่างเพื่อจอด ปล่อยลูกมาปั้งจอดเหมือนกันครับแต่ไม่ตาย ต้องตีอีกลูกข้างครับตีเพื่อรับสี่ลอยมาปั้งจอดครับ เนี่ยถือว่าลูกจอดตีดีมาก โอ้ยน้องเข้าดีมากเลย แต่ก็มีอะไรครับต้องตีลูกนี้ เตรียมปล่อยลูกลอยมาอุ้ยโอ้ยตีดีเหมือนกันครับ5เลขลูกเดียวก็6 <laughs> ดูลูกนี้ครับโอ้นี่ก็เข้าดี หมดแล้ว ตัวเล็กหมดแล้วครับโอ้นึกว่าจะได้ตีรับ6มีลูกอะไรในมืออีกลูกหนึ่งต้องคม สรุปแล้วต้องเสียไม่ถึง6แล้วครับแบบนี้ ดูตัวแปรอยู่ที่ลูกนี้ครับ ถ้าพี่เขาเข้าเสียบได้เกมเปลี่ยน โอ้ <laughs> ได้ไม่เยอะแล้วครับอุตส่าห์ตี ต้องเข้าเพื่อทำแต้มครับเพื่อว่าได้1แต้มละ อุ้ยเข้าดีมากเลย2แต้ม <laughs> ยังเอาได้เนาะอันนี้เป็นหัวที่4ครับคะแนนนำ3-0แล้ว เข้าเปตองดีกันจริงๆเมื่อสักครู่นี้ยังเข้าได้ขนาดลูกเล็ก ตัวเล็กเข้ามาโอ้ดึงลูกสวยมาก อนาคตไกลนะเนี่ย ให้ดู ลูกตีครับ ลอยมาปังไม่เสียดข้างหน่อยนึง มีการตีซ้ำครับลูกนี้ลอยดู ลูกนี้ปั้งจอดเลย จอดครับ <laughs> ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวกระดูกแข็งครับเด็กคนนี้ เข้ามาปัก เปลี่ยนเนาะเข้าดีด้วย <laughs> ตรงนี้ต้องเข้าคุมครับ ลูกเสียเปรียบ เข้ามาปักอุ้ยลูกหลุดมันแป๊ด เขาเรียกย่นแหลมนะฮะ โอ้ลูกนี้สวยยกสวย ท็อปอ๋อ น้องคนนี้ชื่อท็อป ดูลูกตีครับ ป๊อกไม่ตายครับตีลูกแรก หวาน
นี่แหละพุ่งใส่ไปเลย เขาตีน้ำสามไม่ได้
ลูกนี้จะตีเลยเข้า ตีเปลี่ยน ดูครับลูกนี้เหมือนเข้าครับโอ้เปลี่ยนด้วย ลูกนี้ต้องเข้าคุมอย่างเดียวตีไม่ได้ครับเพราะลูกหมด อีกฝ่ายเหลือ2ลูก ขนาดเข้าเปลี่ยนยังจะโดนตีไล่เอาแต้ม ไม่เปลี่ยนครับ ได้แล้ว1แต้มดูจะทำได้ไหม2ลูกในมือได้กี่แต้มดู
ไล่เปล่าไล่เปล่าไล่เปล่าสู้เปล่า
<laughs> ป๊อกโอ้โหเก่ง
สองแล้ว
ตีรับสองตีรับสอง
ตีซ้ายรับสอง
ตีรับสอง
ตีลูกซ้าย
จัดไปสิ
ลากรับสามไปเลย อาเตขึ้นสามเท่า
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
<laughs> นี่จะตีเพื่อรับสองก่อนครับอันดับแรกลอยลูกมาปั้งไม่ตรงครับต้องตีใหม่ ก็หมดแล้ว เหลือ1แต้มตีไม่โดน ตอนนี้ขึ้นมาหัวที่4คะแนนไล่มา1-3เลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเข้าไม่ดีเข้าหลุด ป๊บโอ้โหนี่หลุดกว่าครับ
มันเบี่ยงเข้าเป้าเอง
ตัวนี้ปัด ดึงลูกอยู่ไหมอยู่ครับลูกนี้เปลี่ยน ตึ๊บโอ้ยลูกนี้เข้าไม่เปลี่ยนเป๊ะ เข้ามาใหม่ปั๊บ หลุดครับลูกปั๊บ ลูกนี้เหมือนจะตี ถ้าอย่างนี้ตีแน่นอน ป๊อกไม่โดนนะครับ ลูกนี้ต้องเข้าคม ไม่ถึงอีกครับ จะดูพี่เขาต้องเข้าคุมครับตีไม่ได้ ป๊อบโอ้เข้าดีด้วยเปลี่ยนด้วย ตีลูกเดียว ตีเปลี่ยน
ตั้งเป้าให้เลย
โอ้ช้าทำดีแล้ว
ดีมาก
ช้ามีอีกลูกเปล่าทำแบบนี้ให้หน่อย
นี่
นี่
ทำแบบนี้ให้หน่อย
ตีเพื่อรับหนึ่งครับป๊อก ได้อยู่
ลั่นออกไม่หมด
โอ้ยลูกเดียวนั่นน่ะโอ้โห
อันนี้ต้องเข้าอย่างเดียวแหละครับได้หนึ่งแต้มละ ต้องเข้ามาทำแต้มป๊อก สองแต้มครับโอ้นั่งเข้าดีมากเลย เข้ามาอีกลูก โอ้ลูกนี้แป๊ดสองแต้ม อันนี้หัวที่ห้าแล้วครับคะแนนนำ5-1ประมาณนั้น นี้ชิงกันเข้ารอบนะครับใครแพ้จะตกรอบ โอ้เข้าไปต้องดีมากเลย เข้าอยู่ในโซนเกือบเปลี่ยนด้วยซ้ำ จะดูพี่ก็ตีครับ ตีไม่ตายครับลูกนี้ตีหวาน ลูกอีกลูกหนึ่งลอยมาปังอุ้ยลูกนี้ตีข้ามครับ ตรงนี้ต้องช่วยกันเข้าคุมละ ทางเขาเข้ามาปั๊บ ชนลูก อ๊บโอ้โห สุดยอดอีพ่อ ลูกนี้ต้องตีครับ ตีเพื่อ ลอยลูกมาป๊อกโอ้ยตีโดนลูกตัวเองด้วย ตีอีกลูก อุ้ยตีไม่โดนเลยครับ ลูกนึกว่าจะได้เปรียบจะเสียเปรียบละ ลูกนี้ต้องตีครับ ถ้ายังไม่สายตีโดนยังได้เปรียบอยู่ป๊อก ทีนี้เหลือ2-1เข้าคุมครับลูกนี้ จึ๊บ เสียหนึ่งแล้วครับต้องเข้าทำแต้มอย่างเดียว ได้หนึ่งแล้วต้องเข้าทำแต้มอย่างเดียวลูกนี้ไม่ได้ตีแล้วครับ ได้หนึ่งครับเข้าหลุด จะดูเข้าลูกสองได้หรือไม่ ไปสองแต้ม คะแนนนำไป7-1แล้วครับ อันนี้เป็นหัวที่7ครับรางที่7ในภาษาเจตองเหมือนคะแนนนำไป7-1ครับ ตัวเล็กขึ้นมาเข้าไปตองป๊บ เกือบเปลี่ยน นี้เข้ามาป๊อกโอ้โหแทกออกได้ด้วย จะดูลูกตีของท็อปครับ ยังลอยลูกมา ปั้ง โดนครับ เข้ามาปั๊บโอ้โหลูกนี้เข้าหลุดครับ พี่ก็ต้องเข้าคุมอย่างเดียว โอ้ตีเลยตีจัน โอ้ย แต่ลูกห่างก็ไม่น่ารอด เปลี่ยน เหลือลูกเดียว
เข้าไป ไม่มีไม่รู้แต่เขาไปสัตหีบ
ต้องเข้ามาป้องอย่างเดียวครับ ป้อง ไม่ถึง
ไปแต่ไม่ได้เกี่ยวยศ
เข้าเจมอย่างเดียว ตอนนี้ ถ้าเข้าหมดเจม หลุดครับ หลุดสองด้วย
เขาไปเคลียร์เรื่องเผื่อจะแบบเรื่องเมียหลวงเขาอย่างนี้แหละ
จะดูว่าน้องเขาจะเข้ายังไง <laughs> ลูกขวางหน้าหมดถ้าเป็นผมผมก็เข้าไม่ได้จะดูหนึ่งวิธีการเขาเข้า
จะฝาก ไอ้บีมไปด้วยแล้วแต่ไอ้บีมมันไม่ไปมันติดสาย
ปล่อยลูกมา ปักอู้เข้าดีมากตกข้างลูกข้างล่าง จะดูเขาเข้าอีกลูกหนึ่ง ตึ้งอู้ เข้าไปตองดีจังเลยดึงลูกอยู่ ลอยลูกมาดึงลูกอยู่เลย10แล้วครับ10-1อันนี้เป็น หัวที่7ครับ โอ้ยไอต่อคนดู 14,000 5คลิปแล้วนะลงคลิปไปต่อ <laughs> ฮะ เอ้ยนี่ยังไม่ลงผมจะทำคลิปอยู่จะตัดอะไรที่มันไม่สวยออก
อย่างนี้คนไลค์ก็ได้เงิน
ได้อยู่
คิดให้เรายังไง
มันคิดตามยอดวิวนั่นแหละครับน้องเขาตีมาออกสวย แต่ก็
หมื่นนึงนี่หมื่นคนได้เท่าไหร่
ยากอยู่ พี่พล มันให้เราเท่าไหร่55มันเอา45โนน ค่าโฆษณา YouTube มันเอา คิดดูคนทำเยอะๆดูมันนั่งโกยอยู่ไม่งั้นจะรวย
ต้องดี
จะดูลูกตีครับลอยมาปักไม่โดนหนึ่งละ คะแนนตอนนี้นำ10-1ครับถ้าแพ้ตกรอบทันที ส่วนคู่พ่อลูกน้องเขาคงมาซื้อประสบการณ์แต่เล่นดีมาก เล่นไปต้องดี อายุแค่นี้ เปลี่ยน
ดันแล้วมันดันไม่ขึ้น
2แต้มตอนนี้ โอ้เข้าไปตองดีมาก เข้าเปลี่ยนด้วย เหลือลูก2-2ทำคลิป เดี๋ยวไปตามดูนะ
ไม่รู้ช่องไหน
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
แมน อีก2 ปีพี่พลสู้ไม่ได้เนี่ย คว่ำให้ได้นะหนูเอาให้ตกกระป๋องไปเลย
ยากอยู่
เป็นว่าเจมครับเป็นคู่
เราก็เลิกเล่นซะก่อนก่อนที่เด็กจะไปคว่ำ
เล่นดีนะเนี่ย <laughs> ตัวเล็กอ่ะ
ไม่เล่นดีสองกับพี่ไปเสร็จ
ก็ ไม่เล่นครับ ถือว่าเล่นเอากระดูก เอาประสบการณ์ครับน้องเขาเล่นดีเหมือนกัน ดีกว่าผมเยอะเลย <laughs> เป็นว่าได้ทีมเข้ารอบของสายนี้แล้วครับคู่พ่อลูกตกครับ อันนี้คือการแข่งขันทีมชายทั่วไปที่สนามนครรังสิตครับ เดี๋ยวทีมนี้ ก็จับฉลาก